สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูฝูง Ninja สี่ร้อย ของที่ร้านนะ นี่มีรถสวยๆ ให้เลือกเพียบเลยนะครับ อ่านะฮะถูกใจคันไหนชอบใจคันไหนนะครับ สามารถแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ อ่านะครับ ลูกค้านะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ผมมาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดมาคุยมาถามกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าทำอย่างไรขั้นตอนการออกมีแบบไหนบ้างนะครับ สามารถเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะ คันนี้นะสีดำนะต้องบอกเลยว่าปรับราคาใหม่นะ ถูกมากๆเลยนะครับ เผื่อถูกใจเผื่อชอบใจนะฮะ และตอนนี้นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทุกคันเลยนะครับ สามารถคุยจบที่เงินดาวน์และประกันรถหายได้เลยนะอ่านะครับ ถูกใจคันไหน แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะ วันนี้เซลเอ็กขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ